สวัสดีครับแฟนๆ Yriety ทุกคนครับผมเตตะวันนะครับ เธอ ขูดหินปูนด้วยนะ เพราะเฮ้ยมันคือเรื่องของการใส่ใจที่แบบเข้าใจว่าการแบบการขูดหินปูนเป็นสิ่งที่คนชอบละเลยแต่คนที่เป็นห่วงกันจริงๆเท่านั้นนะถึงจะเตือนให้ไปขูดหินปูนอะไรกันเข้าใจปะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงทุก6 เดือนนะเธอ น่าจะแบบ พ่อแม่แหละเพราะจริงๆบ้านผมเป็นบ้านที่แบบค่อนข้างแบบ แข็งๆอ่ะคือไม่ค่อยแสดงความรักกันไม่ค่อยกอดไม่ค่อยแสดงความรักอะไรเงี้ยพอโตแล้วก็อยากจะมี moment ที่บอกรักพ่อแม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า เด็กๆคือไม่ยิ่งพ่อนี่ยังไม่เคยเลยไม่เคยแบบรักพ่อไม่เคยพูดออกมาเลยอ่ะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย อะไรเงี้ยก็ พอโตขึ้นแล้วก็มันก็คงแบบ ทลายกำแพงบางอย่างได้ที่จะสามารถพูดสิ่งนี้ได้เลยครับ อยากฝากถึงแฟนๆแหละครับก็ ไม่ได้รักแค่วันวาเลนไทน์ครับรักทุกวันครับ ตอนนี้ก็มีซีรีส์เรื่อง TANMAN นะครับทางช่อง True ID นะครับหรือดูที่แอปพลิเคชัน True ID ก็ได้ครับ